สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน โดยเฉพาะความเคลื่อนไหว คดีทุจริตการเลือกตั้งนายกอบจเมืองนครศรีธรรมราช ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในคดีนี้เนี่ยมีคนตกเป็นจำเลยสองคนนั่นก็คือนายเทพไทยเสนพงศ์แล้วก็คือน้องชายนายมาโนชเสนพงศ์นะฮะซึ่ง ในศาลชั้นต้นเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่า สองคนนี้เนี่ยศาลชั้นต้นได้พิพากษาจำคุกจำเลยที่หนึ่งแล้วก็จำเลยที่สองคนละสองปีแล้วก็ตัดสิทธิทางการเมืองคนละสิบปี ซึ่งศาลชั้นต้นนั้นอ่านคำพิพากษาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของนายเทพไทยเสนพงศ์เนี่ยนะครับปรากฏว่า ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้พิพากษาให้นายเทพไทยนั้นเนี่ยพ้นสภาพจากการเป็นสสนครศรีธรรมราชแล้วก็นำไปสู่การตัดสิทธิทางการเมือง สิบ ปีมีการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็มีการส่งนายพงศินเสนพงษ์น้องชายของนายเทพไทยเสนพงษ์เนี่ย ลงมาชิงตำแหน่งสส โดย คู่แข่งสำคัญก็คือนายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะทางด้านนายพงศินเสนพงษ์น้องชายนายเทพไทยนั้นก็แพ้การเลือกตั้งกันไปในวันนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยที่บัลลังก์เจ็ดศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชศาลอุทธรณ์ภาคแปดจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ได้นัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคแปด ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มายังห้องบัลลังก์เจ็ดในคดีที่คุณพิชัยบุญยเกียรติอดีตนายกอบจศรีนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนายมาโนชเสนพงศ์กับนายเทพไทยเสนพงศ์นะครับในคดีอาญาร่วมกันกระทำความผิดในการทุจริตการเลือกตั้งนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อย่างที่เรียนไปเนี่ยคุณผู้ชมว่า ศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยนะสองคนนั้นมีความผิดโทษจำคุกสองปีตัดสิทธิทางการเมืองคนละสิบปีก่อนที่ศาลเนี่ยจะอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมศาลก็มีให้ตำรวจเนี่ยใส่กุญแจมือจำเลยทั้งสองนะครับ ใส่กุญแจมือจำเลยทั้งสองแล้วก็ใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณสักสามสิบนาที สรุปเนี่ยนะฮะคือศาลเชื่อในน้ำหนักพยานของโจทก์โดยปราศจากข้อสงสัยก็เลยมีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคแปดยืนตามศาลชั้นต้นคือให้จำคุกจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองคนละสองปีแล้วก็ตัดสิทธิทางการเมืองคนละสิบปีเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ ทางตำรวจศาลก็คุมตัวจำเลยทั้งสองคนก็คือนายเทพไทยกับนายมาโนชเนี่ยใส่กุญแจมือเดินออกจากห้องพิจารณาคดีเนี่ยนะฮะลงไปห้องควบคุมขัง ใต้ถุนศาลชั้นล่างเพื่อรอส่งตัวไปยังเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชต่อไปแต่ว่า ทีมทนายความของ ทั้งสองคนนั้นเนี่ยนะครับก็ดำเนินการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลฎีกา ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาถ้าศาลไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวก็เท่ากับว่า เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นั้นจะมีการคุมตัวนายเทพไทยและก็นายมาโนชเนี่ยเข้าเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะฮะก็บอกวันนี้มีกองเชียร์เนี่ยไปเชียร์กันหลายคนเหมือนกันรวมถึงทางด้าน คุณพิชัยบุญเกียรติอดีตนายกอบจนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยทีมทนายความ และก็ ทีมทนายความของจำเลยรวมถึงคนสนิทแล้วก็คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปฟังคำพิพากษาในวันนี้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ก็แน่นอนครับตอนนี้ก็เป็นอันว่า นายเทพไทยกับนายมาโนช ก็ ศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นจำคุกสองปี ภายหลังศาลอ่านคำพิพากษาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนายพิชัยบุญเกียรติอดีตนายกอบจนครศรีธรรมราชพร้อมทีมทนายความก็เดินทางออกจากศาลทันทีกล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าขอขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมในครั้งนี้ผมพอใจในคำพิพากษามากครับเนี่ยฮะกล่าวสั้นๆแค่นี้เอง สำหรับคดีนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม เป็นคดีที่เกี่ยวกับการทุจริตเลือกตั้งที่สู้คดีกันมายาวนานถึงเจ็ดปีหลังจากที่นายพิชัยบุญเกียรติเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีโดยตรงได้ตัดสินใจยื่นฟ้องด้วยตัวเองเนื่องจากคดีในกระบวนการปกตินั้น เสร็จสิ้นการพิจารณาของศาลอุทธรณ์เนี่ยนะฮะ ก็คือว่า ลงโทษจำเลยที่หนึ่งคือนายมาโนชแสนพงษ์น้องชายนายเทพไทยแสนพงษ์ด้วยการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งแล้วขณะที่กกตนครศรีธรรมราชเนี่ยเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายมาโนชแสนพงษ์และนายเทพไทยแสนพงษ์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชแต่ก็พบว่ากระบวนการมีความล่าช้ากว่าหกปีคดีค้างอยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุด ยังไม่ได้มีการสั่งคดีกระทั่งนายพิชัยเนี่ยก็เลยไปยื่นฟ้องโดยตรงจนศาลรับพิจารณาและนำไปสู่การพิจารณาและพิพากษาจำคุกนายเทพไทยแล้วก็นายมาโนชคนละสองปีดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องเนี่ยมันไปค้างอยู่ที่สำนักงานอัยการสูงสุดหกปีอ่ะคุณผู้ชม คุณพิชัยก็บอกเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ก็เลยไปยื่นฟ้องต่อศาลโดยตรงท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลชั้นต้นนั้นก็อ่านคำพิพากษาลงโทษจำคุกสองพี่น้องนี้เนี่ยนะฮะ คนละสองปีตัดสิทธิทางการเมืองสิบปี ปรากฏว่าทั้งคู่นั้นก็มีการยื่นอุทธรณ์นะฮะศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาในวันนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยืนตามศาลชั้นต้นนะฮะนั่นก็คือยังคงโทษจำคุกสองปีตัดสิทธิทางการเมืองอีกสิบปีนะครับรอนะครับว่าศาลฎีกานั้นจะให้ประกันตัวทั้งคู่หรือไม่ถ้าไม่ให้ประกันตัวแน่นอนครับนายเทพไทเสนพงศ์และนายมาโนชเสนพงศ์ก็จะต้องไปนอนอยู่ในเรือนจำนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นั้นก็รอแล้วนะฮะรอที่จะรับไปเรือนจำนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับคนที่เป็นอดีตสสก็ต้องบอกว่าอย่างนายเทพไทเสนพงศ์แม้ว่าเวลานี้เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะให้พ้นจากตำแหน่งสสแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วแต่ทุกวันนั้นเนี่ยนะนายเทพไทก็ยังคงออกมาพูดผ่านโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องไม่ได้หยุดสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะยังคง มีกระบวนการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับนายเทพไทอยู่แบบนี้แทบจะทุกวันนะฮะเดี๋ยวก็ออกมาพูดเรื่องนั้นเดี๋ยวก็ออกมาพูดเรื่องนี้แต่ต่อจากนี้ต้องดูต่อนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกระบวนการหลังจากนี้จะมีการฎีกาไหมนะฮะถ้าฎีกานะครับ จะเอาหลักฐานข้อมูลอะไรมาสู้กันก็ต้องรอดูต่อไปนี่แหละครับ กระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันไปตามกระบวนการก็ต่อสู้กันไปตามกระบวนการ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ